อบจ.ภูเก็ตร่วมพิธีเปิดอาคารศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนาวัดเชิงทะเล เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกาที่วัดเชิงทะเล นายวงศกร นุ่นชูคัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดอาคารศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนาวัดเชิงทะเล โดยมีนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายเรวัต อารีรอบ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นางสาวชุติมา สนิทเปรม นางสวลักษณ์ จันทร์แก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายธีระ เจียสกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะสมาชิกสภา อบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มียุทธศาสตร์การพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต และด้านศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินการทางด้านศาสนาดังกล่าว จึงสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างให้สำหรับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนาวัดเชิงทะเลแห่งนี้ เพื่อเป็นสถานที่สำหรับการฝึกอบรมคุณธรรม แหล่งเรียนรู้จริยธรรม และจัดกิจกรรมต่างๆ แก่พระภิกษุ สามเณร เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป